รีวิวเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับครับ เรียนท่านผอศูนย์เตือนภัยแห่งชาติครับ
และข้อความชัดเจนทั้งสามค่ายครับ ในเวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์นะครับ
ครับเรียนท่านที่ผู้ครับของสุราษฎร์ธานีก็นะครับสิบสามจุดสองทั้งสาม
เขตดินแดงกรุงเทพมหาน
อาทิตย์พอพอเหนื่อยวิ่งวุ่นเลยนะทดสอบหนึ่งนาทีจบแล้ว แสดงว่าเราได้ผลไม่ได้ผล
การแจ้งเตือนขึ้นมาจากระบบ Cell Broadcast นะครับว่าอันนี้เนื่องมาจากคราวที่แล้วที่เราซ้อมที่เชียงรายครับปรากฏว่าเป็นการส่งหนึ่งครั้ง แต่ทีเนี้ยด้วยความ
การเข้าสัญญาณเนี่ย ก็คือเร็วมากนะคะเร็วกว่าทั้งอำเภอแต่ว่าเข้ามาที่จุดตรงนี้เร็วมากนะคะส่วนใหญ่ก็ก็จะเป็นประโยชน์ต่อไปในอนาคตนะคะอันนี้ก็วันนี้ก็ผ่านไปด้วยดีส่วนรายละเอียดของการจัดเก็บข้อมูลว่าหนึ่ง ที่เขาแจ้งเดี๋ยวจะมีรูปแบบการสรุปอีกครั้งหนึ่งส่งให้กรมปภแต่ว่าในการประชุม